วันหยุดแบบนี้จะกินกาแฟนานเท่าไหร่ก็ได้
อา
นั่งชิลๆเลยนะฮะคาเฟ่ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำเลยก็ได้หรือจะเป็นแก้วมักนะฮะ Google นะฮะไม่ใช่คำหยาบนะฮะ
อา
ครับจะนั่งกินไปเรื่อยๆตลอด
กินนานเลยนะเนี่
จะเออจะกินทั้ง
ใช่ครับ
ย
วันเลยเหรอ
เป็นวันพักผ่อนนะแต่ครับท่านผู้ชมเห็นคลิปนี้แล้วเดือดฮะเพราะอะไรคนที่นั่งกินไม่ใช่คนธรรมดาคนห่มเหลืองเป็นพระแล้วไปนั่งเนี่ยถึง3
เออ
ทุ่ม ชาวบ้านส่งคลิปนี้นะฮะมาให้กับทางด้านของอดีตผู้สมัครสสไทยสร้างไทยคุณพีโรจนะรารานะแล้วก็เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 6ก็มา เขย่าอีกทีหนึ่ง
เออเดี๋ยวนะ3
เดือดดาลฮะ 3 ทุ่มนี่เป็นเวลาจำวัดแล้วฮะเวลานอนของพระแล้วฮะแต่อยู่ตรงนี้และดูคลิปอีกทีหนึ่งฮะไม่ใช่แค่นั่งอยู่รูปเดียวคนเดียวนะสีกานั่งอยู่ด้วยฮะเห็นไหมฮะ
ทุ่มก็ต้องจำวัดสิ เออ เฮ้ย อ๋อๆเออ
โต๊ะเดียวกันนะคุยอะไรกันเราไม่รู้แต่ชาวบ้านเห็นแล้วไม่สบายใจก็เลยร้องเรียนครับผู้สื่อข่าวของเรานะเตอร์สมเกียรตินูมหันไปพบกับคนที่ได้รับเรื่องร้องเรียนคือคุณพีโรจนะดาราดีผู้สมัครสสไทยสร้างไทยบอกว่าชาวบ้านละแวกซอยบางแวก27ก็คือซอยลุงถม
ครับ
ย่านฝั่งธนกรุงเทพมหานครมาร้องเรียนว่าเห็นแล้วไม่เหมาะสมนะฮะคือมันไม่ใช่แค่ช่วงเวลา3 ทุ่มอย่างเดียวควรจะอยู่วัด
อืม
แค่นั้นคือมากับสีกาด้วยฮะและบางครั้งสีกายกขาพาดขึ้นมาบนเก้าอี้
อืม
นี่ฮะซึ่งหลังจากได้รับคลิปนะทางด้านของคุณพีบอกว่าก็ลงตรวจสอบพื้นที่ฮะ
ครับ
แต่หลังจากนั้นไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่เห็นเลยฮะคือเหมือนเจ้าตัวจะรู้ตัวไงเพราะเพจอยากดังก็โพสต์ด้วย
อ๋อ ครับ
ในจริงๆแล้วมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะฮะในรูปธรรมจริงๆแล้วมันไม่เหมาะสมพระถึงเวลาก็ต้องจำวัดแล้วก็ควรจะ ต้องทำวัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ได้ข่าวมาแล้วอยู่ที่ร้านนี้มาบ่อยครั้งมากผมมองว่านั่งอยู่สีกาก็ไม่เหมาะสมแล้วแต่ก็นอกนั้นก็คือว่าเท้าสีกานี่วางอยู่บนเก้าอี้ด้วยนะฮะก็ในภาพของการนั่งก็ไม่สำรวมนะครับไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับผม เราได้ดำเนินการแจ้งสน.พื้นที่ให้ผู้ร้องเนี่ยแจ้งสน.ที่พื้นที่ไปแล้วนะครับไม่รู้ว่าแจ้งไปหรือยังแต่เบื้องต้นประมาณนี้ครับผม
แจ้งสน.ในพื้นที่ฮะนี่เป็นพื้นที่เขตภาษีเจริญฮะคงไม่พ้นตำรวจยาวละแวกนั้นนะฮะและผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็ยังไปพบกับคนที่ให้ข้อมูลได้น่าสนใจฮะคือเห็นเลยนะฮะว่าในทุกๆวันแต่นับตั้งแต่ช่วงกลางสัปดาห์คือวันพุธเนี่ยไม่เห็นแล้วเพราะมันไป
ครับ อา ครับ
กระจายไปในโซเชียลมีเดียแต่ก่อนหน้านี้เห็นทุกวันเลยฮะพระนั่งอยู่กับสีกาคนนี้ในคาเฟ่ตั้งแต่6 โมงเย็นจนถึง4 ทุ่ม
โอ้โฮ
ไม่รู้ว่านั่งคุยอะไรกันและพอหลังจากร้านปิด4 ทุ่มนะฮะ นั่งแท็กซี่ออกไปด้วยกัน
4 ทุ่มแล้วเหรอ
ไม่ธรรมดานะฮะบอกว่านั่งแท็กซี่ออกไปด้วยกันที่แปลกก็คือนั่งเบาะหลังทั้งคู่ด้วยฮะปกติถ้าเกิดว่าพระนั่งกับโยมเนี่ย
แม่
ก็ต้องนั่งแบบนั่งแยกนะ
เออ ใช่
นั่งกับสีกานั่งแยกนี่นั่งเบาะหลังไปด้วยกันฮะ
เออทั้งคู่
ประมาณ6 โมงแกก็มาแล้วก็ประมาณ4 ทุ่มคือคาบาวปิดเขาก็กลับเลย
เขากลับเขานั่งทำอะไร
ก็นั่งคุยกันนี่แหละไม่รู้คุยกัน <laughs> ไม่รู้อะไรแต่ก็นั่งใกล้ๆกันไม่ได้
ไม่ได้ฟัง
ใช่ค่ะแต่พักหลังใส่มีคนเยอะเขาไม่ดีก็เลยไม่เห็นมาสงสัยค่ะแต่ว่า
คิดว่าเป็นพระจริงไหม
ไม่รู้สิไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เพราะว่า4 ทุ่มอ่ะแกจะกลับไปพร้อมกันเลย
ทั้งผู้หญิงทั้งพระ
ใช่นั่งรถแท็กซี่คันเดียวกันแล้วก็นั่งข้างหลังคู่เลยไม่ได้นั่งข้างหน้าข้างหลังนะคือนั่งด้วยกัน
นี่ฮะ ท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีแม่ค้าขายส้มตำละแวกนั้นนะฮะให้ข้อมูลอีกว่าผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่จะตามมาทีหลังพระจะมานั่งก่อนตั้งแต่เย็นนะฮะ
อืม อ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยก็คือเหมือนกับขับรถมามั่งหรือนั่งรถมามั่งแล้วก็จะไปนั่งอยู่ที่ร้านอื่นร้านสะดวกซักอยู่ข้างๆกัน
ครับ อืม ครับ
พอสักพักหนึ่งช่วงที่คนแบบโพล้เพล้คนไม่อยู่แล้ว
อาเริ่มซา
ค่อยเดินเข้ามาที่คาเฟ่ด้วยกันมันแปลกฮะมันแปลกตรงนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็นิมนต์หลวงพี่ดีไหมฮะถ้าหลวงพี่อยากชี้แจงเนี่ยนิมนต์มาอมรินทร์ทีวีนะฮะก็
อืม อืม
ค่ะ
อยู่ไม่ไกลบางแวกมากนะฮะ
แล้วหลวงพี่จะกล้าชี้แจง
ใช่ๆนี่แค่นี้เอง
โอ้ท่านชี้แจงได้ฮะคือถ้าเกิดท่านไม่ผิดไงถ้าท่านไม่ผิดท่านมาเลยฮะเราเปิดให้ท่านชี้แจงฮะแต่อีกประเด็นหนึ่งนะฮะท่านยังไม่ได้ชี้แจงเนี่ยแต่พระผู้ใหญ่อย่างพระพยอมกัลยาโนท่านบอกแล้วฮะว่าหนึ่งอย่างนี้เนี่ยมันเข้าข่ายโลกะวัชชะคือโลกติเตียนนะฮะประเด็นถัดมาก็คือถ้าไม่ชอบความสงบนะ
ไหม <laughs> เออ ครับ อา อืม
ไม่ชอบความสงบนิมนต์ให้พระรูปเมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องมาอมรินทร์ทีวีแต่นิมนต์ให้สึกออกไป
ครับ อา ไปใช้ชีวิตทางโลกไปเลย
อืมๆไปเป็นฆราวาส
ก็ต้องเรียกว่า ชาตินี้อวิชชาครอบงำ โมหะครอบงำ เนี่ยที่เรียกว่าโจรฉกรรจ์สามก๊ก ก๊กเนี่ย โมหะนี่สำคัญเห็นผิดเป็นชอบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นสถานที่นั้นเป็นดอกบัว ทั้งที่เป็นกงจักรสำหรับพระ สำหรับฆราวาสเขาก็ไปอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าพระไม่รู้เวลาชาวบ้านเขารู้ เขาจึงถ่ายภาพคลิปออกมาตัววินัยมันยังไม่ชัดเจนนักแต่ว่าอโคจรหรือที่กันเรียกว่าประพฤติไม่ดีไม่งาม เป็นที่ติฉินนินทาที่เรียกว่าโลกะวัชชะ ชาวโลกติเตียน แต่ยังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระถ้าไม่ชอบวิเวก ชอบวุ่นวายชอบเอิกกระเลิกกึกกระนอง ก็เอาจีวรออกซะแล้วก็ไป ก็จบ
นี่ฮะแนะนำฮะคือถ้าเป็นอย่างนี้สึกออกไปดีกว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะฮะกิจของสงฆ์นี่ไม่ใช่อยู่แล้ว
อืม ครับ
เวลาก็ไม่ใช่แล้วไปนั่งคุยกันในคาเฟ่ยิ่งไม่ใช่ใหญ่
เออ
ที่ไม่ใช่ใหญ่สุดๆนะฮะออกนั่งแท็กซี่ไปด้วยกันนั่งเบาะหลังด้วย
อืม
เออ
กัน
นั่นสิ
โอ้
นั่นสิฮะ
ถ้าจะอ้างบอกว่าสนทนาธรรมคงไม่มีใครเชื่อ
โอ
ค่
ท่านผู้ชมก็เห็นอย่างนี้แล้วนะฮะหลายคนเนี่ยก็มาคอมเมนต์หรือแม้กระทั่งคนเมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์ก็บอกว่าจะไม่ใส่บาตรจริงๆเนี่ยอาจจะต้องแยกกันพระดีๆก็ยังมีเยอะ
ครับ อืม อืม มีเยอะ
ค่ะ
แต่พระแบบนี้อย่างที่หลวงพ่อพยอมท่านบอกฮะพอรู้ตัวถ้าไม่ชอบทางธรรมสึกออกไปเถอะ
ครับ
อืม
นะครับ